สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ 100% สแกน QR Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ @bk8new ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่จิ้งจอกลุ้นขายติเลมันหลังปืนใหญ่ได้งบเสริมทัพมกราคม เลสเตอร์ซิตี้ครับได้รับการส่งเสริมจากความหวังในการขายยูริ ติเลมันก่อนที่สัญญาของเขาจะหมดลง สัญญาของแข้งวัย 25 ปีรายนี้ครับกำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนและหากเขาไม่ต่อสัญญาใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ เลสเตอร์ซิตี้อาจมองหาค่าตัวของเขาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม สโมสรสามารถพิจารณาขายนักเตะได้จากทีมของมิเกลอาร์เตต้าโดยทีมปืนใหญ่จะได้รับงบประมาณจำนวน 50 ล้านปอนด์เป็นเงินสดก้อนโตเพื่อใช้จ่ายในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมตามรายงานของเดอะซัน นั่นอาจหมายความว่าพวกเขาเต็มใจที่จะยื่นข้อเสนอตามที่เลสเตอร์ต้องการไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ตามเพื่อทำข้อตกลงให้สำเร็จ สื่ออย่างฟุตบอลดอทลอนดอนรายงานเมื่อต้นปีนี้ว่าอาร์เซนอลพร้อมที่จะรอจนถึงซัมเมอร์หน้าเพื่อคว้าติเลมันแบบไร้ค่าตัวแต่มิดฟิลด์รายนี้กลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมใน2เกมที่ผ่านมา และมีการให้ความสนใจนักเตะมากขึ้นเมื่อฟุตบอลโลกที่กาตาร์ใกล้เข้ามา นั่นอาจกระตุ้นให้อาร์เซนอลทำการเซ็นสัญญาสำหรับติเลมันในเดือนมกราคม มิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ได้แสดงความปรารถนาที่จะลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกก่อนหน้านี้ และทีมหัวตารางอย่างอาร์เซนอลก็กำลังอยู่ในเส้นทางที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น นั่นอาจทำให้พวกเขาอยู่ในทีมเป้าหมายหากติเลมันเลือกที่จะย้ายมาพิสูจน์ตัวเอง นอกจากนี้ยังเป็นการป้องกันไม่ให้ติเลมันลงนามในข้อตกลงสัญญาล่วงหน้ากับทีมใดๆในลีกต่างประเทศดังนั้นอาร์เซนอลจะมีความปลอดภัยเป็นพิเศษตลอดทั้งตลาดซื้อขายนักเตะก่อนถึงฤดูกาลหน้านอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มงบประมาณที่น่าพอใจให้กับทีมจิ้งจอกสยามแม้ว่าค่าฉีกสัญญาเล็กน้อยน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเนื่องจากกองกลางรายนี้จะเหลือเวลาเพียง 6 เดือนในสัญญาของเขาที่ King Power Stadium นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับยูริ ติเลมันครับซึ่งอาร์เซนอลเองอาจจะกลับมาให้ความสนใจอย่างจริงจังในช่วงเดือนมกราคมเนื่องจากว่าทีมปืนใหญ่ครับจะได้รับงบประมาณประมาณ 50 ล้านปอนด์สำหรับการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้น่าทำให้เลสเตอร์ครับพิจารณาปล่อยนักเตะรายนี้ออกไปจากทีมเพื่อนำงบประมาณกลับมาสู่ทีมในช่วงเดือนมกราคมครับ มาต่อกันที่แฟนจิ้งจอกร้องยีฮาแลนด์ไม่เจ็บหนักลุ้นลงช่วยเรือใบเสาร์นี้ เลสเตอร์ซิตี้ครับอาจจะต้องรับมือกับเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้หลังจากที่กองหน้ารายนี้ครับหายจากอาการบาดเจ็บร้ายแรงที่เท้าของเขาแล้ว โดยฮาแลนด์ครับถูกถอดออกในช่วงพักครึ่งระหว่างเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์0-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อเย็นวันอังคารที่ผ่านมา หลังการแข่งขันเป๊ป กัวร์ดิโอลายืนยันว่าเขาถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากเขาป่วยและได้รับบาดเจ็บที่เท้าของเขา โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับกล่าวเมื่อถูกถามเกี่ยวกับฮาแลนด์และจากเกมของพวกเขาในเย็นวันอังคาร โดยกวาร์ดิโอลาครับกล่าวว่ามี 3 สิ่ง อย่างแรกผมเห็นเขาเหนื่อยมาก อย่างที่ 2 เขามีไข้หวัดใหญ่ในร่างกายเล็กน้อย เช่นเดียวกับเจากาเชโลที่มีไข้ แล้วอย่างที่ 3 เขาเจ็บเท้า นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่สามารถเล่นในครึ่งหลังได้ ผมคุยกับทีมแพทย์ในช่วงพักครึ่ง และพวกเขากังวลเล็กน้อย แต่ผมเห็นเขาเดินได้ และเราจะรู้กันอีกที ตามรายงานของเดลี่สตาร์ครับฮาแลนด์เข้ารับการทดสอบที่สถาบันสุขภาพและประสิทธิภาพแห่งแมนเชสเตอร์ในบ่ายวันพุธหลังจากถูกถ่ายรูปขณะเดินกระเพกเข้าไปในสถานที่ทดสอบ ซึ่งอยู่ใกล้กับสนามฝึกซ้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเข้ารับการทดสอบประมาณ 1 ชั่วโมง เออริงฮาแลนด์ครับออกจากอาคารโดยไม่ใช้ไม้ค้ำยัน หรือรองเท้าป้องกันอาการบาดเจ็บ ซึ่งถือเป็นข่าวดีสำหรับกองหน้ารายนี้ ในขณะที่ทีมของเขาเตรียมพบกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ โดยกองหน้าชาวนอร์เวย์รายนี้ทำไปแล้ว 17 ประตูจาก 11 เกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังจากที่เขาย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 51 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา นี่ก็เป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บของเออร์ลิงฮาแลนด์ครับนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะพบกับเราในวันเสาร์นี้ ซึ่งกองหน้ารายนี้ครับได้รับการยืนยันแล้วว่าจะหายจากอาการบาดเจ็บ และอาจจะพร้อมลงสนามพบกับทีมจิ้งจอกสยามในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็เป็นได้นะฮะก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับจอมันบูรายนี้ มาปิดท้ายกันที่เอ็นดีดีหายเจ็บแล้วกลับมาฝึกซ้อมเดี่ยวรอเช็คฟิตก่อนดวลเรือใบ วิลเฟรด เอ็นดีดีมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ถูกถ่ายรูปกลับมาที่ซีเกรฟสนามฝึกซ้อมของสโมสรก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้ที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นักเตะวัย 25 ปีรายนี้ครับพลาดเกมพรีเมียร์ลีก4นัดล่าสุดหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่งกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองครับ มันเป็นปัญหาเอ็นร้อยหวายที่กีดกันเอ็นดีดีในช่วงเดือนตุลาคมโดยผู้จัดการทีมเบรนแดน โรเจอร์ยอมรับหลังจากเกมเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า พวกเขาไม่ต้องการที่จะเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับกองกลางที่จะกลับมาในเกมที่โมลินิวกราว บูบาการิซูมาเร่รับหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับระหว่างนั้น โดยนัมปริเมนดี้ก็กลับมาลงเล่นแทนซูมาเร่ที่ในแดนกลาง 3 เกมล่าสุดหลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่า โดยจอห์นนี่อีแวนก็กำลังกลับมาฝึกซ้อมในสัปดาห์นี้เช่นกันแต่เอ็นดีดีเป็นคนที่ถูกกล้องจับภาพไว้ได้ ภาพถ่ายที่เลือกแสดงก่อนการแข่งขันที่ซีเกรฟถูกโพสต์ผ่านบัญชีโซเชียลมีเดียของสโมสรในเช้าวันพุธ ด้วยโพสต์บน Facebook และ Instagram พร้อมคำบรรยายใต้ภาพวิวกลับมาลงสนามซ้อมแล้วขณะที่เขาฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวาย ภาพหนึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเอ็นดีดีกำลังฝึกซ้อมติดต่อกันและพยายามเอาชนะการครอบครองบอลของแกรี่ซิลนักกายภาพบำบัดทีมชุดใหญ่ ซึ่งป้องกันฟุตบอลจากกองกลางคนอื่นๆแสดงให้ผู้เล่นทำการฝึกซ้อมที่มีและไม่มีลูกบอลด้วยตัวของเขาเอง โดยที่ไม่มีเพื่อนร่วมทีมอยู่ในรูปภาพซึ่งบอกว่าการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมยังไม่อยู่ในกำหนดการ นี่ก็เป็นการอัปเดตการบาดเจ็บของวิลเฟรด เอ็นดีดีล่าสุดนะครับซึ่งเจ้าตัวเองตอนนี้หายจากการบาดเจ็บแล้วและได้ลงซ้อมที่ซีเกรฟซึ่งเป็นการฝึกซ้อมเดี่ยวนั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับหากเขามีความฟิตพอก็มีโอกาสที่จะลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ